สวัสดีครับทุกคน วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอพาทุกท่านมาชมการปลูกต้นหอมนะครับ ก็จะเป็นแปลงใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ ของท่านอบตหน่อยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอบตหน่อยนะครับ ที่ให้เรามาถ่ายทำนำเสนอในเรื่องการปลูกต้นหอมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านลานศิลาตำบลนาบ่อคำอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เราเข้าไปชมคลิปด้านในพร้อม ๆ กันเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมการปลูกหอมนะครับผม การปลูกต้นหอมไปจำหน่ายตามตลาดนะครับ ตอนนี้คนงานก็กำลังปลูกต้นหอมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคนปลูกต้นหอมนะครับผม เราต้องปลูกต้นหอม หยอดจิ้มตามแต่ละจุดนะครับ ก็จะเป็นร่องเป็นทิวเป็นแถวนะครับ สวัสดีครับ คุณแม่
ครับ
ครับ ตอนนี้ปลูกต้นหอมอยู่
จะปลูกหอมอยู่ลูก
ครับผม ปลูกกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณเกือบไร่นะแม่เนาะ
เตี้ยมึงหลายบ่
บอกเจ้าค่ะมาฟังสันติ
ประมาณสองไร่ใช่ไหมฮะอ๋อสองงานครับผม ครับ
ขึ้นมาหาสันนะยาย
ตอนนี้ก็กำลังปลูกกันนะครับ อันนี้ก็อากาศก็เริ่มแดดหายไปแล้วครับ เริ่มจะมีเมฆฝนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งปลูกหอมกันอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพันธุ์หอมนะครับ
ค่อยเว้าไปลูก แม่บ่เข้าใจดอก
อ้าว มาถามคนปลูกหอม คนสุดท้ายเลยครับผม สวัสดีครับ คุณแม่ปลูกหอมแบบนี้มานานยังครับผม
3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วเนาะ ครับ ก็การปลูกหอมก็ต้องจิ้มเป็นแถวๆใช่ไหมฮะ ครับ
จัดระยะจะได้เอาหญ้าง่าย
โอ้จะได้เอาหญ้าง่ายๆ ครับ การปลูกหอมนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันครับ กี่เดือนครับ ถึงจะเก็บไปขายที่ตลาดได้
ๆหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน โอ้ครับผม
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็สามารถนำไปจำหน่ายตามตลาดตามที่ต่างๆได้นะครับ ในการจิ้มความห่างเขาก็ประมาณ10 กว่าเซนได้เนาะแม่เนาะ
ประมาณเนี้ย
ประมาณคืบนึง
ไม่ถึง
ครับผม ครับก็ดูสถานที่การปลูกต้นหอมนะครับ เราก็ต้องใช้รถเกตรถไถปรับดินให้ เป็นร่องๆเป็นคูๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งการปลูกหอมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ ครับ การเสียบลองเสียบอย่างนี้ ให้ต้นหอมโผล่ยอดขึ้นมาหน่อยนะฮะ
พอแล้วแม่นบ่นี่ พอแล้ว ฝั่งนู้นมีหรือยังเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมก็มาปลูกหอมนานยังครับ มาก็มากี่ปีแล้วครับผมโอ้หลายปีแล้ว
ได้หลายปีแล้วครับ
โอ้ครับผมจิ้มจิ้มครับ <laughs> ครับ
ทำแบบเมาส์สิ
ครับนะครับ เป็นหัวหอมนะครับ เป็นหอมพันธุ์นะครับ เรามาปลูกมาขยายเป็นต้นหอมนะครับ มาดูแปลงต้นหอมที่พร้อมที่จะ ไปจำหน่ายได้แล้วครับ นี่ครับ ก็พร้อมที่จะไปจำหน่ายได้แล้วนะครับผม ต้นหอมต้นสวยๆนะครับ โอ้เยอะมากเลยครับ ก็จะเป็นการวางระบบน้ำด้วยนะครับ ก็จะระบบน้ำสปริงเกอร์ เราต้องมีแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำก็จะเป็นตรงจุด ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นสระ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะใช้ท่อต่อมาเป็นระบบน้ำเพื่อที่จะมา รด ต้นหอมสม่ำเสมอทุกเช้าทุกเย็นนะครับ เราก็จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับท่านอบตหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของสวนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อบตหน่อยได้ทำปลูกต้นหอมมานานยังครับ
ประมาณสักเข้าปีที่4นี้แล้วค่ะ
ครับปีที่สี่เนาะ ก็จะมีเครือข่ายร่วมด้วยไหมฮะ
ก็มีค่ะสองสามเจ้า
ครับผม ครับก็การจำหน่ายต้นหอม จะจำหน่ายแบบเป็นกิโลหรือว่าเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็เป็นกิโลค่ะ ส่งเป็นกิโล วันนี้ก็ล้างอยู่200โล
200 โลครับผม
ค่ะ
ก็เป็นกิโลกิโลละประมาณกี่บาทฮะ
กิโลตอนนี้ก็ราคาส่งอยู่60-70
ครับผม
ค่ะ
60-70
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ค่ะ
ครับก็นี่ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยเนาะเพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องมาร่วม
ค่ะ ใช่
ช่วยกัน การปลูก
ค่ะ
การเก็บเกี่ยวการล้างเพื่อที่จะไปจำหน่ายตามท้องตลาด
ค่ะ
การตลาดตรงนี้อบตหน่อยไปจำหน่ายที่ไหนฮะ
ตลาดศูนย์บ้านเรานี่แหละค่ะ
ตลาดศูนย์บ้านเราเนาะศูนย์การค้า
ใน ค่ะในกำแพงอะค่ะ
ในกำแพงเพชร
ใช่
ครับผม
อันนี้บ่ายสองก็เตรียมออกแล้วค่ะ
ครับ
ต้องให้ทันตลาด
โอ้ให้ทันตลาดบ่ายสองก็เริ่มที่จะออกเดินทางไปที่ตลาด
ใช่ ค่ะ ค่ะบ่ายสามก็ต้องให้ถึงละ
ครับ ครับ ในการล้างตรงในแต่ละวันนี้เรามาล้างเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็ที่เขาไปถอนกันก็ตี 3ไปถอนต้นหอมนะคะ
ตีสาม ครับผม
เตรียมล้างแล้วก็มาล้างมาฉีดคนงานก็จะมาประมาณตี 5
โอ้แต่เช้ามืดเลยเนาะ
ค่ะ แต่เช้ามืดเลย
อ๋อที่เราไปเก็บแต่เช้ามืดเพราะว่า
ค่ะ
ต้องการให้ต้นหอมสดชื่นเหรอฮะ
ก็คือหนึ่งก็ต้องทำให้ทันตลาดทันเวลาเวลาส่ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ ถ้าต้นหอมสวยหน่อยก็จะล้างเร็วทันเวลา
ครับผม
ค่ะ เราก็ต้องตื่นแต่เช้าค่ะทำอาชีพนี้เนาะ
ครับ นี่ก็เป็นการมัดเนาะ
ค่ะ
แต่ละ
อันนี้มัดละโล
มัดละโล
ใช่ ต้องมัดให้แน่น ถ้ามัดไม่แน่นแล้วมันจะหลุดจะช้ำ
ครับ
มันจะกลัวมันช้ำ อันนี้เราก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเราได้มีอาชีพกันทุกวันนะคะ
ครับผม
แต่ก็จ้างโลละ5 บาท
โอ้จ้างโลละ5 บาท
ค่ะโลละ5 บาท แล้วแต่ใครจะล้างได้ไว ถ้าได้ไวก็จะได้เยอะหน่อย
ครับ
ค่ะ แต่ช่วงอากาศหนาวหน้าหนาวเนี่ยต้นจะใหญ่
โอ้ต้นใหญ่
ล้างพักเดียวเขาก็ได้แล้วคนละ200-300 300-400อย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อครับ
มันเป็นที่อากาศ
อันนี้ก็เป็นอากาศหน้าฝนก็จะประมาณนี้
ใช่ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าหน้าฝนมันก็จะมีเปื่อยบ้างเราก็ต้องแต่ง
อืม
เวลาเราล้างเราก็ต้องลอกออก
ครับ
ต้องให้คนงานแต่งลอกออกให้หมดที่ว่ามันเปื่อยๆนะคะ ใบร่วงใบเปื่อยมันเนี่ย จะต้องแต่งให้เขาให้ดี
ครับผม หากใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วเกิดเขาต้องการ ที่จะร่วมเป็นลูกไร่ด้วย ท่านอบตหน่อยจะรับเพิ่มไหมฮะ
เพราะช่วงนี้ก็ยังค่ะ
ยังเนาะ
เพราะว่าคือมันการตลาดอะเรายังไม่ได้กว้าง
อืมครับผม
ถ้าเกิดว่าเรารับลูกไร่เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่ามันเดี๋ยวมันจะส่งไม่ทัน
ครับ
ตลาดเรายังไม่กว้าง แต่ถ้าว่าใครสนใจ หรือจะถามอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็จะบอกได้แต่ต้องหาตลาดเอง
อ๋อครับ
อ่า
ก็ ให้คนที่สนใจเข้าติดต่อทางไหนได้ครับผม
เออก็ทางไลน์ก็ได้ค่ะ
ทางไลน์ทาง Facebook เนาะอบตหน่อยมีเนาะ
ทางเฟซ มีค่ะทาง Facebook ทางไลน์ก็ได้
ครับผมก็จะทิ้ง เฟซของอบตหน่อยให้ทุกคนเข้ามา สอบถามได้นะครับ
ค่ะ
ก็มาปรึกษาท่านอบตหน่อยได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอบตหน่อยมากๆนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ที่มา บอกเล่าในเรื่องการปลูกต้นหอมเนาะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแนวทางของผู้ที่สนใจที่จะปลูกต้นหอม เพราะว่าเราต้องดูแลต้องมาล้างอย่างนี้นะครับผม ตั้งแต่ขั้นตอนในการปลูกในการ เจริญเติบโตมาถึงตอนช่วงที่เราล้างนะครับผม เราล้างเราต้องให้ล้างสะอาดอย่างนี้เลยนะฮะ
เขากินได้คนละนายเอ้ย สวย
ล้างสะอาดแล้วก็ลูกค้าก็สามารถซื้อไปกินได้เลย เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์ช่วยติติงได้นะครับ หากท่านชอบคลิปแนวนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราช่วยกดติดตามช่วยกดกระดิ่ง ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ เราขอลาไปก่อนคลิปหน้า พบกันใหม่นะครับ